12ก็สวัสดีครับผมพ่อน้องมีบุญนะครับผม
สวัสดีค่ะแม่น้องมีบุญนะคะ
วันนี้มีแขกพิเศษมาก็ คุณแม่มาเปิดตัวด้วยปกติจะไม่โผล่หน้าโผล่ตามานะ จะไม่โผล่หน้าโผล่ตามาขออนุญาตถอดแว่นก่อนเพราะว่า ใส่แล้วมันแปลกๆก็พอดีว่าวันนี้อยู่ที่ บล็อก Dog'CBlogFelicita ครับผมเป็นร้านคาเฟ่แห่งนี้ก็คือจะเป็น ร้าน
คาเฟ่หมาแมว
เป็นคาเฟ่หมาแมวครับหมาน้องหมาน้องแมวที่เนี่ยเขาก็จะเป็น
มาเลี้ยง
เขาเก็บมาเลี้ยงครับเป็นหมาแมวจรที่คนเขาที่เขาเก็บมาเลี้ยงครับ
เก็บมาเลี้ยงแล้วก็บางตัวก็มีเจ้าของเคยมีเจ้าของแล้วเจ้าของก็แบบทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เอามาดูแลต่อ
ใช่ ใช่ก็พอดีวันนี้ไปพามีสุข ไปหาหมอมาครับไปฝังเข็มมาที่บางพระเราก็เลยได้มีโอกาสได้มาที่นี่ไปฝังเข็มมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไปหาหมอมา
ก็อาการโดยรวมของมีสุขก็คุณหมอเขาบอกว่าสองขาหลังเนี่ย เริ่มมีเรี่ยวมีแรงขึ้นใช่เริ่มตอบสนองครับวันนี้ฝังเข็มแล้วก็ให้ยากินเพิ่ม
ตอบสนอง
ฝัง
มีหวังมีหวัง
ใช่คุณหมอเขาบอกก็มี ก็พ
มีหวังมีหวัง
อมีหวังที่จะ กลับมาเดินได้นะกลับมาพยุงตัวเดินได้แต่อาจจะไม่ 100% นะครับผม <laughs> ก็ตื่นเต้นเจอคุณหมอฝังเข็มครั้งแรกต้องยื้อยุดฉุดกระชากกันหน่อย ก็ ตอนที่อยู่ที่ฝังเข็มก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้ไม่ได้ถ่ายภาพไว้ให้ดูนะ
อืมใช่ค่ะเพราะว่าคุณหมอก็จะไม่ได้ให้ถ่ายไว้
ใช่ เพราะว่าใช่ไม่ได้ถ่ายไว้ ก็พอถ่ายเสร็จแล้วก็ เลยแวะมาที่นี่ครับเพราะว่าพอดี พอรู้ว่าที่นี่มีเขาเปิดน่าจะเปิดนานแล้วแหละแต่ทีนี้เราก็เลย ได้แวะมาดู
ค่ะมาเยี่ยมน้องๆมาให้กำลังใจน้องๆที่เขาเคยมีเจ้าของแล้วตอนนี้เขาก็แบบมาอยู่ที่นี่อะค่ะพี่
ใช่ ที่นี่เขาก็จะมีกาแฟขาย
อาหารขาย
มีกาแฟมี
มีอาหาร
ชาอาหารด้วยใช่ส่วนค่าเข้า น้องๆ
159 บาท
159
อืม
อ๋อค่าเข้าเยี่ยมน้องหมาน้องแมวเขาไปนั่งเล่นไปอุ้มเขาเนี่ย159 บาท ใช่
ไม่จำกัดเวลา
แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้แพงนะก็คิดซะว่าเป็นค่าอาหารเป็นค่าเลี้ยงดูน้องหมาน้องแมวเนาะแล้วที่นี่เขามีให้ไอ้นี่ด้วยนะ
สนับสนุนเขา
แบบ เอากลับไปเลี้ยง
ใช่ค่ะเพราะถ้าเล่นกับน้องแล้วแบบชอบน้องเอ็นดูน้องอยากรับไปอุปการะต่อที่บ้านก็ได้นะคะก็ติดต่อเขาได้
แต่เขาคงจะต้องเช็คก่อนว่า
เราเคยเลี้ยงแมวไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราเคยเลี้ยงแมวไหมเลี้ยงหมาไหมนะไปเดี๋ยวอันนี้เราสั่งกาแฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอามีสุก
ไป
ไว้ในกระเป๋า เพราะว่าเราจะไม่ได้เอาเข้าไปเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างใน
จ้ะ ค่ะ คาเฟ่เป็นยังไงบ้าง
คาเฟ่เป็นยังไงบ้างนะ
ไม่เคยมาเหมือนกัน ครั้งแรก
<laughs> นั่งอยู่นี่กันนะลูก อันนี้ให้เขากินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ ให้เขากินข้าวเรียบร้อยแล้ว เพิ่งไปฝังเข็มมา